ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ ที่รับชมกันอยู่วันนี้ พามาชมระบบเครื่องเสียงนะครับ ในงานทำบุญประจำปี นะครับ เป็นเครื่องเสียงบ้านๆนะครับ ลองฟังเพลงกันนะครับ ก็ประกอบไปด้วยนะครับ pre cross นะครับ แล้วก็ power นะครับเป็นเสียงบ้านๆนะครับ ฟังนิ่มๆนะครับ ฟังนิ่มๆ